ฮ่าฮ่า คนเยอะมากเลยทุกคน ตอนนี้หนาว ต้องใช้ผ้าห่มกันเลยทีเดียว หนาวไม่ไหวนะจ๊ะ
Have you guys wondered where am I? Yes, now this time we are in Albany. So I wanna take you guys to the New Year Eve that we come here for two years in a row. Let's take a look what we
Good morning ค่ะทุกคนวันนี้วันที่สองที่อัลบานีนะคะ คือวันนี้ทุกครั้งที่มาอัลบานีก็คือเขาปิดมันเป็นวันปีใหม่ แล้ววันนี้วันอาทิตย์ก็คือปิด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  เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เลยจะเดินเล่น เดี๋ยวว่าจะเดินไปที่ท่าเรือ เอ้ยไม่ใช่ตรง Foreshore นะคะ เพราะว่าเนี่ยแฟนจินเพิ่งบอก Is it true that is only two hotel in Albany?
Two proper hotels, yes.
ก็เลยถ้ามาที่นี่
Hilton and Ibis.
มีโรงแรมชื่อ Hilton and Ibis and that's it เพราะฉะนั้น
Yes. There's a few motels
การ การพักที่โมเทลเป็นเรื่อง
and caravan parks.
เป็นเรื่องปกตินะคะ ไปเดี๋ยวไปดูไปดูร้านที่มันปิดกัน ทุกคนโบสถ์ด้านหลังเนี่ยนะคะ เป็นโบสถ์เก่าแก่มากอยู่ท่ามกลางร้านช็อปในเมืองตัวเมืองของอัลบานีเลยนะคะ สร้างตั้งแต่ปี หนึ่งแปดเก้าศูนย์ ทุกคนคือแบบมันยังสวยงามและอลังการนะคะ เดี๋ยวให้ดู ยังตั้งตระหง่านแล้วก็สวยงามนะคะ มหัศจรรย์ดีของเก่าๆ แต่ว่าพอเห็นมาด้านนี้ก็คือเป็นร้านช็อปเป็นหลายๆอย่างเลยกี้จะอ่านประวัติของอัลบานีนิดนึงนะคะ ก็คืออัลบานี ดับเบิลยู เอ ของ Western Australia เนี่ย เขามีคนยุโรปเนี่ย มาตั้งรกรากก็คือนัก นักท่องเรือเหรอเขาเรียกว่าอะไรอะมาตั้งแต่ปีหนึ่งแปดเก้าศูนย์ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็จริงๆแล้วอะเขาอะต้องการให้เมืองนี้เป็นเมืองเกี่ยวกับล่าวาฬปลาวาฬค่ะทุกคนน่าสงสารเนาะก็คือว่า เป็นเมืองที่แบบเป็นธุรกิจของการล่าปลาวาฬเพราะว่าทางแถบนี้จะมีปลาวาฬเยอะมาก แต่เราจะไม่ได้ดูนะคะ ครั้งนี้แล้วก็ ก็เลยเศรษฐกิจก็เลยรุ่งเรือง แล้วก็มีโบสถ์มีร้านอาหารมี ตึกรามบ้านเมืองที่สำคัญสำคัญก็คือเป็นเมืองที่เก่าแก่เมืองหนึ่งของ Western Australia เลยค่ะ
That boat thing you talked about, is that nice?
คนตอนนี้เราเดินมาใกล้ไอ้ตรงท่าตรง foreshore แล้วนะคะ ภาษาไทยเรียกว่าอะไรวะ foreshore เนี่ยเออ ก็คือเห็นไหมเนี่ย ตึกเก่าด้านหลังเนี่ยเขาก็ยังเก็บความแบบเออ เป็นความผสมผสานระหว่างความเก่าและความใหม่นะทุกคน แล้วก็ตรงนี้ก็จะเริ่มมีคนเยอะขึ้นแล้วมีร้านอาหาร มีผับ มี คาเฟ่อะไรอย่างเงี้ย ร้านบูติกที่จินเข้าไปดูเมื่อกี้ก็สวยมากเลย ร้านบูติกเยอะมากนะทุกคน ขอแก้ไขนิดนะคะ ก็คือ First European ก็คือกลุ่มคนจากฝั่งยุโรปนะคะ มา นักท่องเรือเนี่ยนะมาถึงที่นี่เมื่อปี หนึ่งแปดสองศูนย์ นะคะ ก็คือนานมากแล้ว แล้วก็จากที่อ่านนะก็คือว่าคนที่มาเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นคนที่แบบย้ายมาจากถิ่นฐานอื่นนะคะ มาตั้งรกราก แต่ว่าด้วยลักษณะภูมิอากาศแล้วก็ภูมิประเทศเนี่ยมันไม่เอื้ออำนวยต่อการทำฟาร์มค่ะทุกคนมันก็เลยเป็นเมืองที่แบบไม่ค่อยเจริญในเรื่องของการทำฟาร์ม แต่ก็ยังมีคนมาอยู่เรื่อยๆในช่วงตั้งแต่ปี หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ นะคะ ศตวรรษที่ สิบแปด นะคะ งานที่โอเคมากทุกคนจ่ายประมาณ ห้า เหรียญนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าไม่ไม่จ่ายตังก็ขึ้นดูข้างบนได้ แต่ถ้าจ่าย ห้า เหรียญก็ลงไปดูข้างล่าง เออจินเคยเห็นแต่เรือเก่า แต่เขาไม่เคยแบบ ให้ลงไปดู เออได้ประสบการณ์อะไรใหม่ๆนะ เพราะว่าเออคนสมัยก่อนเนี่ยเขาท่องเรือมาไกลมาก แล้วก็อยู่กันแบบลำบากลำบากบนเรือเป็นเดือนๆเนาะทุกคนมันก็ เป็นอะไรที่แบบเออน่าสนใจอ่ะ แล้วก็ ใครที่มาอัลบานีก็อย่าลืมแวะมาดูนะคะ มันเป็น museum ที่แบบเออให้ความรู้สามารถสแกน คิว อาร์ code แล้วก็ เขาจะมี audio ให้ฟังว่าเออแต่ละที่แต่ละที่เป็นเลขเงี้ยหนึ่งสองสามสี่ว่าเออมันเกี่ยวกับเป็นเมืองเกี่ยวกับประวัติศาสตร์จริงๆ
คนอัลบานีนี่
เหมือนแบบว่าเขาจะ เก็บตึกเก่าไว้นะคะ แล้วก็สร้างตึกใหม่ข้างหลังเขาจะไม่ทุบทำลายทิ้งจินว่ามันโอเคเลยอะมันเป็นเมืองประวัติศาสตร์ ที่จริงว่าถ้าใครมีเวลาก็แวะมาดูพวกเดินชมรอบเมืองหรือว่าไปพิพิธภัณฑ์อะไรอย่างนี้ก็โอเคเลยนะ สร้างในปี หนึ่งแปดเก้าศูนย์ ค่ะ พอๆกับโบสถ์ตะกี้เลย So they built church and courthouse at the same time. Pretty cool. บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ฮัลโหล บรรยากาศดีมากเลยเห็นไหมมีมีป้ายอีมูพอยอยู่ข้างหลังด้วย คือแบบมันเป็นที่ที่แบบเออแบบเดี๋ยวจะพาไปเดินเล่นนะ แต่คือแบบว่าโอ้โห มีหาดทรายสีขาว แล้วก็มีร้านคาเฟ่อยู่แบบ เออ เข้าท่าดีอ่ะ แล้วก็คนเยอะมากทุกคน เดี๋ยวบรรยากาศดีแล้วของ น้ำทะเลใสมากทุกคนแต่แบบหนาวลงไม่ไหวค่ะ เดี๋ยวต้องพูดใกล้ๆ เดี๋ยวไม่ได้ยิน โห คือดูด้านหลังจ้า น้ำใสมาก อยากจะลงไปเล่นน้ำเลยแต่เดี๋ยวก่อนใส่เสื้อกันหนาว <laughs> คืออากาศหนาว <laughs> แต่น้ำสวยมากทุกคน สวัสดีค่ะ ตอนนี้มาอยู่วิลเลียมแล้วนะคะ นั่งโต๊ะเดิมเลย แล้วก็ข้างหลังนี่เป็นคาเฟ่ที่ทุกคนเขาจะมาเข้าห้องน้ำแล้วก็มาช้อปปิ้งกินข้าวกินอาหารกันให้ดูบรรยากาศนะ บรรยากาศสบายๆ อันนี้ออกมาจากในเมืองเพิร์ธประมาณชั่วโมงครึ่งได้นะคะ Maybe we sit at the same table.
Yeah, mate.
<laughs> ตอนนี้เดี๋ยวนี้ไฮโซแล้วนะคะ สามารถสั่งออนไลน์ได้แล้ว Everything done online. I think if we get up, we probably get that done by now.
Yeah.
<laughs> อาหารที่นี่เขาจะน่ากินตลอด Yeah, go ahead. He all the chips, but I got chips.
Yeah.
อาหารที่นี่อร่อยนะดูดูดูโฟกัสได้ไหมไส้มันจะแน่นอ่ะ อืม แนะนำใครมาวิลเลียมต้องกินนะคะ ถึงเขาจะอยู่ไกลแต่อาหารอร่อยมาก เหมือนกันเพราะอะไรทุกวัน ตอนนี้ห้าโมงแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปกินข้าวกัน อ่า
สวัสดีค่ะ
เมื่อกี้ เมื่อกี้ไปดูร้านที่มันอยู่ตรง jetty นะคะ ตรงท่าเรือ มันเรียกว่าร้าน Due South อ่า มันก็เหมือนเป็นผับนะ เดี๋ยวไปดูกันว่าอาหารอร่อยไหม แต่ดูแล้วแบบบรรยากาศดี อยากจะไปดูพระอาทิตย์ตกดิน แต่คือแบบมืดมาก เหมือนเมฆเยอะ เดี๋ยวให้จะครึ้มไปไหน ดูสิฝนก็ตกด้วย โอ้ย ไป let's go ร้านนี้ Good Vibe นะคะ ทุกคนแบบเป็นร้านที่แบบว่าอยู่ตรงท่าเรือแล้วก็คือแบบมีคนมาเยอะมาก เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศในร้าน ฮ่าฮ่าไม่รู้อร่อยไหมนะ แต่ดูน่ากิน เหมือนแบบว่าอ่าส้มตำถาดเลยนะคะ อันนั้นเป็น fish and chips ก็ธรรมดา แต่ก็อันนี้ก็ดูน่ากิน เดี๋ยวชิมให้ดู mussel สดมาก อร่อย จริงๆต้องบีบมะนาวด้วยนะ wing นี่ก็ใช้ได้ กินข้าวเสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้มาเดินเล่นตรงทะเลกันนะคะ ร้านอาหารมันจะติดทะเลให้ดูบรรยากาศนี่ เห็นไหมวันนี้ทะเลสงบมาก ไม่เคยเห็นทะเลสงบขนาดนี้มาก่อน มีนกเยอะมากเลยอ่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ตรงสนามหญ้าตรงนั้นเขาจะมีงานปีใหม่นะคะ เป็นแบบจุด เอ่อพลุพรุ่งนี้ ก็เลยมาเดินเล่นก่อน เป็นท่าเรือนะคะ สวย